ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ นี่ เราจะมา สอนใช้คำสั่ง หมัดไซตามะ นะครับท่านผู้ชม นะครับนะ โอเค พิมพ์ตามผมนะครับท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชม ดี มาแล้วนะครับท่านผู้ชมสังเกตดูตรงนี้ โอ้โห นะครับหมัดเดียวจอดจริงนะ มังกรหมัดเดียวจอดเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว นี่ดูนะครับท่านผู้ชม ตุ้งนะครับ ไอ้วัวตัวนี้ โอเค นะครับท่านผู้ชม โหเหล็ก มาทางนี้ดีกว่า เดี๋ยว โอเคนะครับ นะครับท่านผู้ชม อ้าว เมื่อไหร่จะออกไปได้นะครับ โอเค แป๊บหนึ่งนะครับ นะครับท่านผู้ชม นั่นไงมันก่อน เร็วๆ อ้าว โอ้โห เดี๋ยวผมจะตีมังกรหมัดเดียวให้ดูนะครับท่านผู้ชม แต่เรามันบินมาทางนี้ก่อนนะครับ เอามาแล้ว ดูนะครับ อือ แตกแล้ว ไม่เชื่อเดี๋ยวผมลองวิเทอร์ก็ได้นะครับ เดี๋ยว เอา นะครับท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวก่อน วางวางวาง ต้องอันนี้นะครับท่านผู้ชม ดูนะครับหมัดเดียวจอดแน่นอนนะครับท่านผู้ชมเอาเฮ้ยอย่าไปไหนดิ เอาเฮ้ย โอเค นะครับหมัดเดียวจอดนะครับท่านผู้ชม ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม